ก็อยากจะบอกนะคะว่าคนคนนี้เขารักคุณมากนะคะ แต่คุณเองอาจจะไม่เคยรู้เลยนะ เพราะอะไรบี้เชื่อว่าคนคนนี้อาจจะเคยบอกเลิกคุณ หรืออาจจะเคยผลักให้คุณเนี่ย ไปมีคนอื่นนะคะ เขาน่าจะมีคำพูดที่ไม่ดีนะคะทำให้คุณเข้าใจผิดว่าเขาไม่ได้รักคุณหรอ หรือเขาไม่ได้มีใจให้คุณหรอ หรือยังไง เพราะหลาย ๆ ครั้งเขาจะมีคำพูดบ่อยครั้งมากเลยว่า เขาอยากให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่า เขา อยากให้คุณแบบ เหมือนคำพูดที่ค่อนข้างผลักไสอะค่ะ แล้วตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาไม่ได้รักฉันหรอ ทำไมแบบคนเราเวลาถ้าคนเรามารักกันน่ะ มันก็ต้องอยู่ด้วยกันสิ มันก็ต้อง ตั้งใจ มันก็ต้องพยายามด้วยกันสิ แต่ทำไมคำพูดของเขาอ่ะ ดูผลักไสเราดูเหมือนแบบ ว่าให้เราอ่ะ อยากให้เราไปเจอคนที่ดีกว่านี้ อยากให้เรา คิดพิจารณาอีกทีว่า เธอควรจะอยู่กับฉันหรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่ คุณอาจจะคิดแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณกับเขามองคนละมุม เขาอ่ะรู้ตัวว่าเขาอ่ะ ไม่ได้ สามารถนะคะที่จะดูแลใครได้ตอนนี้ หรือถ้าเป็นไปได้เลย เขาอาจจะรู้สึกว่าขนาดตัวเขาเองเนี่ยยังเอาตัวไม่รอดเลยนะคะ เขารู้สึก disappointed แบบรู้สึกผิดหวังในตัวเองอยู่ลึกๆ เป็นคนที่แบบว่า อาจจะ รู้สึกว่า เราเองเนี่ยยังไม่ได้ดีพอแล้วเราไม่อยากที่จะเอาเธอมา ทำให้แบบชีวิตของเธอเนี่ยมันไม่ดีตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ เขาเหมือนมองไม่เห็นอนาคตกับคุณ เพราะเขาไม่รู้ว่า เขาจะดูแลคุณยังไง เขาไม่รู้ว่าเขา จะ แบบ ทำยังไงให้ คุณอยู่สบาย อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณหรือเปล่านะคะ บางทีคุณเวลาที่คุณ อยู่ด้วยตัวของคุณคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะ กินหรูมีความสุข ใช่ไหมอยู่ได้ด้วยตัวเอง อะไรหลายๆอย่าง นะคะ แต่กับตัวเขาเนี่ยเขากลับรู้สึกว่า คือถ้าเขาเนี่ยไปดึงคุณ มาเป็นชีวิตคู่มาเป็นแฟนอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะดีไม่พอสำหรับคุณนะคะ คือนึกถึงเพลงไอ้เนี่ย เธอเหนื่อยไหม ที่ยังทนกับคนไม่เอาถ่าน อะไรอย่างเงี้ยคือเพลงไม่คนไม่เอาถ่านของ Big Ass คือเหมือนแบบเขารู้ตัวว่า เขาไม่ได้ใส่ใจคุณขนาดนั้นเขาไม่ได้ให้คุณในสิ่งที่แบบ ที่คุณ deserve หรือคุณควรที่จะได้รับ และลึกๆอ่ะ เขาก็อยากให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่าเพราะเขารู้สึกว่า คุณอ่ะควรที่จะแบบ เจอคนที่รักคุณ take care คุณหรือว่า ให้คุณได้มากกว่าเขาอันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกแต่กับตัวคุณเองคุณอาจจะรู้สึกว่า เขาใจร้ายจังเขาบอกเลิกฉันเขาผลักไสไล่ส่งฉันเพราะคุณอาจจะคิดว่าในมุมของคุณเนาะคุณอาจจะคิดว่า แต่บี้พูดแล้วบี้อยากจะร้องไห้ อาจารย์ไม่รู้ว่ามันเป็นพลังงานของใครแต่อาจารย์รู้สึกว่ามันเศร้ามันล้นมันรู้สึก น้ำตาจะไหลเขารู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะ รับผิดชอบชีวิตของใครตอนนี้หรือเขาไม่พร้อมที่จะเป็นแฟนหรือเป็นแต่งงานหรือแบบอยู่กับคุณเพราะเขารู้สึกว่า คุณเองอาจจะ คือบี้ไม่ได้บอกว่าคุณอะโชว์ไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าดูหรูดูอะไรแต่ว่ามันดูแบบว่า มันดูดีแล้วคือ ถ้าเขาจะดูแลคุณอะ มันไม่ได้อะค่ะคือทุกอย่างมันต้องใช้เงินนะคะ เขาเหมือนเขาโฟกัสอนาคตของตัวเองเป็นหลักโฟกัสเงินของตัวเองหรืออะไรก็ตามแต่เพราะว่าตัวเขาเองยังรู้สึกว่าเขาเนี่ยยังไม่รอดเลยอะทุกคน The Chariot ค่ะ The Chariot นะคะเป็นไพ่ของ การขยับใช่ไหมการขยับเขยื้อนการไปข้างหน้า คือเขารู้สึกว่าถ้าเราได้คบกัน มันจะไปกันยังไงมันดูยากมันดูเป็นไปไม่ได้มันดูแบบว่าเขาจะดูแลคุณยังไง แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ประเภทที่แบบว่า รักแต่ไม่ได้คิดแค่ว่าแบบเฮ้ยวันนี้เราคบกัน แล้ว เดี๋ยววันหนึ่งไม่ใช่ก็เลิกสิเขาไม่ใช่คนแบบนั้นคำว่ารักคำว่าคบของเขาอาจจะเป็นคำที่ เขา ซีเรียสกับมันมากๆคือมันไม่ใช่ใครก็ได้แล้วเขาเองก็รู้สึกว่า เขาต้องดูแลมันให้ดีถ้าเขาคิดที่จะรักนะคะ The Lover ขึ้นมา The Lover คือมันรักแต่มันก็ อยากชิลไปก่อนนะตอนเนี้ยนะคะคุณอาจจะเห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้พัฒนาหรือ เขาก็อยากจะดูคุณไปเรื่อยๆเหมือนกันว่า ถ้าฉันดูแลเธอไม่ดีอย่างเงี้ยเธอจะยังอยู่กับฉันไหม ถ้าฉันแบบ วันที่ฉันไม่น่ารักอะคือเขาน่าจะรู้ตัวว่าเขาไม่ได้ดีพอแล้วเขาอะรู้สึกว่า เธออาจจะยังไม่รู้จักฉันในมุมที่เธอแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรที่เธอยังรับไม่ได้อะเขาก็เลยพิสูจน์นะคะ เป็นไปได้ไหมว่าคนคนนี้อาจจะทำตัวไม่น่ารักใส่คุณเยอะมากๆเลย เขาอยากเห็นว่า เวลาเขาทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้คุณจะยังอยู่กับเขาไหมคุณยังรับเขาได้ไหม ถ้าเขาลงใจไปให้คุณถ้าเขาแบบเลือกคุณหรือเขาตัดสินใจที่เขา รักคุณไปแล้วอะค่ะ คุณจะยังโอเคไหมคือความรักอะช่วงแรกๆอะไรๆมันก็ดีเนาะ อะไรมันก็ดีดีไปหมดนะคะอะไรก็เข้ากันได้นั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ แล้วถ้าวันที่เขาไม่พร้อมที่จะแบบ ดูแลคุณล่ะวันที่ คุณควรที่จะไปเจออะไรที่มันดีกว่านี้ล่ะ นะคะ คุณจะรับได้ไหมหรือคุณจะอยาก มีช้อยส์ไหมเขาก็ไม่อยากเห็นแก่ตัวนะไม่ว่า คุณอยากมีช้อยอยากไปเจอสิ่งที่ดีกว่านี้ไหมเอาแล้วแต่คุณเลยนะ เอาที่คุณสบายใจเลยนะคะ เพราะเขารู้สึกว่า เขารู้ตัวว่าเขาก็ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นและเขาก็ไม่ได้ดีพอคือพี่ว่าคุณน่าจะเห็นด้านดาร์กของเขามาเยอะพอสมควร นะคะ เขาเหมือนอารมณ์แบบทดสอบเบาๆด้วยอะอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันชิลๆมันเรื่อยๆดูกันไปนานๆก่อนว่าสุดท้ายเนี่ยคุณรักในสิ่งที่เขาเป็นไหมแล้วถ้าวันหนึ่งเขาไม่น่ารักหรือวันหนึ่งมันมีสถานการณ์ที่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีเงินน่ะ แล้วคุณจะยังอยู่กับเขาไหม อะไรแบบเนี้ยเขาอยากจะรู้ว่า เขาอยากจะแน่ใจเพราะเขาดูทรงแล้วเนี่ย คุณน่าจะไปเจอสิ่งที่ดีกว่านี้นะคะไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีพอคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอเหรอเธอถึงแบบไม่เลือกฉันไม่รักฉันแต่จริงๆแล้ว ไม่ กลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าเขาเองอะที่จะไม่ดีพอที่แบบจะดูแลคุณ มากกว่า อะไรประมาณนั้นแล้วก็เขาก็กลัวว่าวันหนึ่งถ้าเขาเปิดใจหรือเขารักคุณไปเนี่ย แล้วถ้าคุณรู้ว่าเขาไม่ดีแล้ววันหนึ่งคุณทิ้งเขาจะทำยังไงเขาเองก็เจ็บนะคนคนนี้ก็ต้องเซฟหัวใจตัวเองเหมือนกันอะ เรามาดูว่าแท้จริงแล้วเนี่ย ความรู้สึกลึกๆเลยในก้นบึ้งหัวใจของเขาเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ ลึกๆเลยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารักคุณพี่พูดแล้วพี่อยากจะร้องไห้มากเลยอะ เขารักคุณมาก คุณอาจจะไม่เคยคิดว่าแบบ สิ่งที่เขาทำเพราะเขาหวังดีคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้รักฉันฉัน I'm not good enough ฉันไม่ได้ดีพอแต่จริงๆแล้ว เขาอะรู้สึกว่าเขาไม่ดีพอแต่เขาอาจจะแค่ไม่พูด คือบางคนเขาก็ไม่อยากจะพูดอะเนาะ เขาก็ไม่กล้าพูดแบบในสิ่งที่แบบว่าจุดอ่อนแอของตัวเองแหละเขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอเขารักคุณนะ เพราะเขารักอ่ะ เขาเลยเหมือนไม่เห็นแก่ตัวจริงๆเขาจะ เอาความรู้สึกคุณมาล้อเล่นก็ได้จริงๆเขาจะใช้คุณแบบ เป็นเครื่องมือเซ็กผลประโยชน์หรือเป็นแฟนอ่ะเป็นแฟนแล้ววันนี้พรุ่งนี้เลิกก็ได้เขาสามารถทำแบบนั้นได้เขาสามารถที่จะเล่นกับหัวใจคุณได้แต่เขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่แบบจะมาเล่นกับหัวใจได้คือบี้พูดแล้วบี้อยากจะร้องไห้ ถ้าใครดูในตอนะคะช่วยต่อ EP 2ทีเพราะว่าบี้จะร้องไห้แล้วดังนั้นพลังงานนี้ มันควรที่จะ ต่อเนื่องนะคะ คือบี้ไม่รู้หรอกว่าใครกำลังสื่อมาแต่บี้รู้สึกแบบ มันล้นในหัวใจของบี้แล้วบี้ก็เป็นคนอ่านไพ่แบบในเชิงจิตวิญญาณเพราะบี้อ่านไพ่มาแบบเป็น10 ปีแล้วนะคะหลายๆคนแบบดูส่วนตัวบี้ก็บอกว่าบี้ไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยโอเคงั้นต่อ EP 2กันนะคะ มา โอเคสำหรับ EP 2โอ้ย ใน EP 1นะคะถ้าใครยังไม่ได้ดู EP 1กดเข้าไปดูใน EP 1นะคะ EP 2ที่บี้บอกว่าบี้จะร้องไห้เป็นพลังงานที่อาจารย์จะร้องไห้ เพราะคุณคือคู่กัน คุณอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนใช่ไหมตอนนี้ แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่ดีพอ ทำไมเขาไม่เลือกฉัน เขาไม่รักฉันหรอ แต่เขารักคุณ The Temperance โอ้ my god เอาจริงไหมทำไมบี้ถึงอยากร้องไห้โอ้ คุณคือคู่กันแบบ 100% แต่ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะยังไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือน่าจะยังไม่ได้แต่งงานกัน เขารู้แล้วนะคะวันนี้ณวันนี้เลยเขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา คุณคือคู่เขาแต่ สาเหตุที่เขาแบบอาจจะผลักไสคุณหรืออาจจะไม่ชัดเจนกับคุณมันไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอแต่เขารู้สึกว่าเขาเองต่างหากที่ไม่ดีพอ เขาคู่ควรเหรอที่จะได้รับความรักนี้และถ้าเขาได้รับมัน ถ้าเราเป็นแฟนกันแล้วสุดท้ายเราเลิกกันแล้วเราเกลียดกันขึ้นมาล่ะ คนบางคนน่ะมันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้นะเว้ย แต่บาร์บี้เป็นได้ <laughs> อาจารย์เป็นได้เพราะว่าอาจารย์ เป็น อันดับหนึ่งเรื่องของการดึงแฟนเก่ากลับมาแล้วอาจารย์ก็ สามารถที่จะ manipulate แล้วก็เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ทุกคนเพราะอาจารย์สามารถที่จะดึงแฟนเก่ากลับมาได้ทุกคน นะคะ ซึ่งถามว่าอาจารย์บอกทุกคนมีแฟนคนเดียวไหม ไม่อยากบอก <laughs> ว่ามีเยอะแค่ไหน ฉันทำได้ทุกคนนะคะ อ่ะเขาก็เลยรู้สึกว่า การเป็นเพื่อนมันคือ safe zone เอาจริงๆตั้งแต่อาจารย์อ่านไพ่มา มี่บอกเลยว่าคุณคือคนที่มีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์มากๆถ้าสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในคลิป จริงๆไม่ค่อยกี่คลิปหรอกที่อาจารย์จะร้องไห้น้อยมากนะทุกคนแต่คลิปเนี้ยคือแบบ มันล้นข้างในใจอะ ไปฟังเพลงคนไม่เอาถ่านของ Big Ass แล้วคุณจะเข้าใจบางที เราไม่รู้หรอกว่าเบื้องลึกคนเรามันคิดกันยังไงเนาะ ไพ่มันเหมือนกันมากอะทุกคนดูนะอาจารย์สลับสับไพ่สองกองอันนี้ออกมาในตำแหน่งเดียวกันนะคะย้ำตำแหน่งเดียวกันแล้วอันนี้มาในตำแหน่งเดียวกัน โอ้ my god แบบมันเป็นอะไรที่แบบแทบจะเป็นไปไม่ได้ทุกคน แสดงว่าคุณน่าจะอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนเป็น friend zone หรืออาจจะเป็นคนมาทีหลังใช่ไหม ในนี้มันไม่ได้มีเรื่องรักสามเศร้าแต่อาจจะเป็นไปได้ นะคะ ที่เขาอาจจะไม่สามารถที่จะรับความรักจากคุณและเขาก็อยากจะให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่าเพราะเขาไม่พร้อมนะคะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างแต่พี่ดู ว่าส่วนมากจะเป็นเรื่องเงิน นะคะ Two of Cups ขึ้นมาในตำแหน่งเดียวกัน2ใบ ยังไงคุณกับเขาคือคู่กันคือแบบ มันอยู่ด้วยอะเนาะมันมีความสุขแล้วก็ใจดีคุณดีกับเขามาเอาจริงๆเขารู้ว่าคุณเป็นคนดี คำจะใช้คำว่าดีเกินไปก็ไม่ผิด เคยเป็นไหมไม่รู้อะบี้ไม่รู้บี้ไม่เคยวะ <laughs> คนดีเราก็ต้องอยากรักสิมึงแปลกปะเนี่ย ฮะ มึงเจอคนดีแล้วมึงไม่รักเนี่ยแปลกนะไม่หรอกคือคนบางคนเขาโตมาไม่เหมือนเรานะคะเพราะว่าอาจารย์สอนจิตวิทยาอาจารย์เข้าใจว่า บางทีเขาอาจจะมี inner ในใจว่าเขาอาจจะแบบไม่คู่ควรกับสิ่งที่ดีก็ได้มันมีคนแบบนี้จริงๆนะเว้ยคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าฉัน คู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดแต่บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าดีเกินไปรับไม่ไหวกลัวทำร้ายจิตใจคนคนนี้เคยมีไหมมีนะมันมีเขารู้สึกว่า เขาจะเป็นแฟนที่ดีให้คุณได้หรอ แล้วถ้าวันหนึ่งแบบเขาเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้ แล้วถ้าวันหนึ่งเลิกกันแล้วมันจบไม่สวยแล้ว คุณกับเขาเกลียดกันอ่ะคือคุณดีจนเขาไม่อยากจะแบบให้ออกไปจากชีวิตเขาแบบช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะส่งแมสเสจให้อาจารย์ว่า ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรักไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนวิ ฉันจะโดนค่าลิขสิทธิ์ปะ วิขอโทษนะคะ เขารู้สึกแบบไปฟังเพลงนี้เลยคนไม่เอาถ่านคือเขารู้สึกว่าแบบ เขาก็ยังมี question หรือมีคำถามกับตัวเองนะเว้ยว่า เรามีดีอะไรวะทำไมคนคนนี้ถึงรักเราเขาไม่เก็ตอะแบบ คุณน่าจะมีตัวเลือกได้เยอะคุณน่าจะไปเจอคนได้เยอะคุณน่าจะแบบมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้ว อะไรในตัวเราวะคือเขาไม่เห็นน่ะ คุณค่าของเขา self love ของเขามันไม่มีอะ บางทีเราเคยมีไหมล่ะแบบคนหล่อๆคนสวยๆหรือคนที่แบบรวยมากๆหรือคนที่เป็น ที่เรารู้สึกว่า มึงชอบอะไรในตัวเราวะแบบเพราะว่าเราเองอาจจะไม่เห็น พูดแล้วร้องไห้วะ คุณรักเขาอะในวันที่เขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเว้ย โอ้จะร้องไห้ You believe in that person before that person believe in themselves คุณเชื่อมั่นในคนคนนั้นก่อนที่คนคนนั้นจะเชื่อมั่นในตัวเอง เวลาเราเจอของดีอะเวลาเราเจอคนที่แบบดีเกินไปเว้ยแบบ คนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ deserve ไม่คู่ควรที่จะได้รับอาจารย์ขอโทษที่อาจารย์จะพูดภาษาอังกฤษนิดนึงแต่ว่า คือจะพูดเพราะว่ามันภาษาอังกฤษบางทีมัน impact กว่าอาจารย์แบบถนัด แบบบางครั้งก็เลยต้องพูดนะคะ แต่จะแปลให้เสมอนะอย่ารำคาญฉันคือจะบอกว่าคุณเห็นคุณค่าเขาก่อนที่เขาจะเห็นคุณค่าตัวเองและเขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณแต่คุณคือคู่กัน นี่มันความสัมพันธ์ของ twin flame ทุกคน ฉันเคยเจอ twin flame แล้วฉันก็ช่วยคนแบบ ในเรื่องของ twin flame ด้วยมีใครเคยเจอ twin flame บ้าง นี่คือความสัมพันธ์ของ twin flame และอาจารย์เชื่อว่าคนที่ดึงดูดคลิปนี้ที่อาจารย์บอกแล้วว่ามันเป็นคลิปที่จะร้องไห้มันเป็นคลิปที่แบบมัน intense สุดๆอ่ะ มันไม่ใช่ใครก็ได้เว้ยคุณโชคดีมากแล้วในอนาคตคุณอาจจะได้เจอ twin flame ซึ่งมันไม่ง่ายนะคะกับการ work out at twin flame อาจารย์แบบ suffer แบบหนักมากแล้วก็ โหทุกคนมันสุดมากๆจริงๆแต่อย่าเพิ่งไปมโนว่าเฮ้ยคนของเราต้องเป็น twin flame แน่ๆนะคะลองมาปรึกษาหลังไมค์ดู at sign มานะคะ อาจารย์สามารถบอกได้เลยว่าคนนี้เป็น karmic ไหมคนนี้เป็นคู่กรรมไหมคนนี้เป็น soulmate ไหมนะคะเป็นคู่แท้นะคะคนนี้เป็น twin flame ไหมอย่าไปมโนอย่าไปคิดเอง เพราะเราก็เคยผ่านการคิดไปเองมี รู้สึกว่า soulmate เป็น twin รู้สึกว่าโอ้โห ฉันกว่าฉันจะเข้าใจ twin เนี่ย ประมาณ3คนน่ะที่เข้าใจผิดแบบสลับกันเลยอันนี้ karmic อันนี้ soulmate อันนี้ twin แล้วก็มี twin ray อีก โอ้โหมันซับซ้อนมากแต่บอกเลยว่า คุณมีโอกาสที่จะได้เจอ twin ถ้าคุณดึงดูดคลิปนี้ ดังนั้นคุณอยากเจอ twin flame คู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ ให้คุณพิมพ์ 1112เอ้ย อาจารย์เห็นเลข Angel Number 1122 พิมพ์สาธุ 1122 แล้วพิมพ์คำอธิษฐานมา เดี๋ยวอาจารย์จะไปกดไลค์ให้ ใครที่ไม่พิมพ์พลังคลิปนี้คุณดูไปก็ไม่ดึงดูดคุณ คุณอาจจะไม่ได้เจอคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ ส่วนใครที่มีความสงสัยว่าคนที่เราคุยด้วยเป็น twin ไหม แนะนำปรึกษาหลังไมค์เพราะถ้าคุณไปปรึกษาผิดคน ฉันเคยเป็นมาแล้ว ฉันเคยผ่านมาก่อน แล้วฉันก็เชื่อผิด พอเชื่อผิดแม่งเสียเวลามาก ถ้าคุณเจอคู่กรรม แล้วคุณคิดว่าคนนั้นเป็น twin สิ่งที่คุณจะเจอคือคุณจะเสียตังค์ดูดวงเยอะขึ้น คุณจะเสียใจแล้วคุณจะเสียตัวฟรีนะคะ คุณจะเสียอะไรอีกเยอะมากเลยนะคะ ถ้าอาจารย์ เออนะ ฉันทำตรงนี้มา10 ปีแล้วฉันรู้แบบความ suffer ของเรื่องนี้ แต่คุณกำลังจะเจอ twin flame คู่แท้ทางจิตวิญญาณ แล้วคุณต้องมีวิธีการที่คุณจะต้องทำงานกับ twin คุณต้องรู้วิธีการว่าคุณจะต้องทำยังไงกับเขา เพราะว่ามันจะยากกว่าความสัมพันธ์ปกติ ดังนั้นคุณต้องปรึกษาคนที่รู้จริง ๆนะคะ ถ้าคุณไปปรึกษาคนพลาด เพราะฉันเคยพลาดมาแล้ว แล้วคุณจะ suffer มาก เพราะความสัมพันธ์นี้มันรู้สึกมากทุกคน มันรู้สึกมากกว่าคนปกติ มันรู้สึกแบบ มันทรมานมากแก ถ้าเธอแบบว่าทำ work กับมันไม่ดีอะนะคะ แล้วที่สำคัญอาจารย์ย้ำนะ อย่ามโนว่าคนที่คุณคิดเป็น twin ถ้าคุณยังไม่ได้รับการ confirm หลังไมค์นะคะ โอเคไว้เจอกันนะคะ พิมพ์สาธุ1122 มา บ๊ายบายค่ะ